สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีเมถุนทุกๆท่านเลยนะคะ มาเช็คพลังงานให้กับชาวราศีเมถุนค่ะว่า กำลังจะมีข่าวดีอะไรเกิดขึ้นกับชาวราศีเมถุนบ้างนะ ขอพลังงานชาวราศีเมถุนทุกๆท่านเลยค่ะ อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ คุณกำลังได้รับข่าวดีอะไร ความสำเร็จที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณค่ะ ชาวราศีเมถุน ขอใบแรกเลย Ace of Swords นี่คือ energy ของคุณ ชาวราศีเมถุน สัญลักษณ์คนคู่อยู่แล้ว ด้วยพลังงานของตัวเอง มีความกระตือรือร้น มีความมุ่งมั่น มีความจริงจังอยู่แล้วใช่ไหมคะ คือบางที บางอย่าง มันก็จะเหมือนกับว่า เหมือนกับบางอย่างกำลังรอคอยเมื่อไหร่จะมาสักที เมื่อไหร่จะมาสักทีนะคะ ทำทำทำ คิดคิดคิด อะไรแบบนี้มันก็ทำให้รู้สึกว่าอาจจะทำให้รู้สึกใจเรา ความรู้สึกของเรามัน มันช้า หรือว่ามันแย่ลงนะคะ อีกมุมหนึ่งของคุณต้องการคลายในเรื่องของจิตวิญญาณ ในเรื่องของอารมณ์ ในเรื่องของความคิดบางอย่างคลายปล่อยไว้นะคะ มองสัญ มองตัวเองด้วยสัญชาตญาณความรู้สึกของความ ความสุขแล้วก็การปล่อยวางบางอย่างนะคะ เมื่ออะไรบางสิ่งบางอย่างมันยังมาไม่ถึง แต่ energy ของคุณเชื่อมั่นอยู่แล้วว่าสิ่งสิ่งนั้นน่ะจะประสบความสำเร็จ สิ่งสิ่งนั้นน่ะจะได้มา ความตั้งใจการติดกับอะไรบางอย่างนะคะ ติดกับอะไรบางอย่างให้ได้ ติดนั่นหมายถึงเชื่อมั่นในตัวเองให้ได้ มั่นใจตัวเองให้ได้ ฉันต้องอดใจรอ ฉันต้องอดทนข้ามก้าวข้ามผ่านอุปสรรคสิ่งนั้นไปได้ แต่อีกฝากฝั่งหนึ่งก็ต้องคลาย ต้องการความเบาสบาย ต้อง ต้องการการผ่อนคลายนะคะ ไม่ว่าการผ่อนคลายนั้นจะเรื่องอะไรก็ตาม อาจจะหาอะไรใหม่ๆให้กับตัวเอง เช่นกันค่ะ หามุมมองใหม่ๆ ไลฟ์สไตล์ใหม่ๆ การเปลี่ยนแปลงใหม่ๆนะคะ การเคลื่อนไหวไปสู่สิ่งใหม่ๆ movement ใหม่ๆของชีวิต แล้วก็อารมณ์พลังงานความรู้สึกบางอย่าง เอ่อ บางอย่างที่กำลังสะท้อนให้คุณได้ ได้รู้สึกว่า อดใจรอกับสิ่งสิ่งนั้นนิดนึง คุณกำลังได้คว้าสิ่งนั้นได้จริงๆ ไม่ว่าความฝันคุณจะคืออะไร เพราะว่า จงเชื่อมั่นในสัญชาตญาณของคุณให้ดี เพราะอะไรรู้ไหมคะ Ace of Swords เป็นหมายเลขแปดอยู่แล้ว Infinity คุณกำลังดึงดูดนะคะ สิ่งที่คุณรอคอยและสิ่งที่คุณรอคอยเข้ามา คุณกำลังดึงดูดโอกาสใหม่ๆเข้ามา ที่จะทำสิ่งนั้นให้ได้ บางอย่างลองยิ้มกับตัวเองเยอะๆนะคะ ลองผ่อนคลายอะไรบางอย่างกับตัวเอง แล้วก็ลองหลับตาลงลึกๆ สัญชาตญาณของคุณ จิตวิญญาณของคุณกำลังจะทำให้คุณได้รับรู้พลังงานคำตอบอะไรบางอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้นจากตัวตนของคุณ พลังงานชาวราศีเมถุน สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณ เห็นไหมคะ Ten of Cups ชาวราศีเมถุน The Devil มีความกังวล แต่ก็มีความ ทุ่มเทเหมือนกันนะคะ กับความสำเร็จที่กำลังจะเกิดขึ้น คุณเชื่อมั่นในตัวคุณเองมากๆ คุณตั้งมั่นตั้งใจมากๆ อยากให้อยากที่จะให้ชีวิตอะค่ะ เกิดความอุดมสมบูรณ์ สมบูรณ์แบบ สุขสบายใจ แล้วก็สุขสบายกาย คือความหวัง ความหวัง ความฝันในอนาคต แล้วก็เป้าหมาย The Devil สิ่งที่คุณกำลังทุ่มเทไม่เสียเปล่าเลยนะคะ มันกำลังที่จะถูกการเปลี่ยนแปลง หรือว่ามันกำลังจะถูกการเติมเต็มบางอย่างของคุณ สิ่งแรกสิ่งที่สำคัญในตอนนี้วันนี้คุณจะต้องเติมเต็มตัวเองก่อน ก่อนที่จะได้รับสิ่งนั้น อะไรบางอย่างก็อาจจะเข้ามาทำให้ทำให้เรามีความกังวล ทำให้เรามีความเครียด ทำให้เราเสียเวลากับสิ่งสิ่งนั้น ถ้ารู้สึกว่าเสียเวลากับสิ่งนั้น ดึงสติเรามาค่ะ ดึงสติ ดึงอารมณ์ความรู้สึกของตัวเอง ขึ้นมา ให้อยู่ในพลังแห่ง แรงดึงดูดนะ พลังแห่งความสุขนะ พลังสิ่งดีๆ สิ่งบวกๆนะ ห้ามให้ตัวเองรู้สึกว่าจะต้อง เอ๊ะ มันจะต้องไปทางไหนดีนะคะ หรือว่ากำลังสูญเสียความเป็นตัวของตัวเองไม่ได้ อย่าละเลยความฝันของคุณ ความฝันของคุณมีค่า แล้วก็ความฝันของคุณศักดิ์สิทธิ์มากๆเลย ชาวราศีเมถุน ช่วงนี้ต้องปกป้อง หัวใจตัวเอง ปกป้องความรู้สึกของตัวเองนะคะ การคิดเยอะ คิดมาก หรืออะไรบางอย่างเป็นสิ่งลบๆ มันทำให้เรากังวลใจ ไม่สบายใจ เกิดจากความเครียดหรือว่าคิดกังวลไปเยอะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญคือ อยู่ที่ดึงสติเรากลับมาเพื่อที่จะผ่อนคลาย ฟังเสียงสัญชาตญาณของเรา ว่าเราอยากที่จะทำอะไร อยากจะเริ่มต้นอะไร อยากที่จะให้ชีวิตเป็นไปในทิศทางไหน คุณสามารถที่จะ เปลี่ยนแพลนอะไรใหม่ๆได้ตัวเอง เปลี่ยนแผนใหม่ๆได้เสมอ ชาวราศีเมถุนค่ะ The High Priestess เชื่อมั่นในตัวคุณเองค่ะ เพราะว่าเหมือนกับว่าพลังงาน intuition ของคุณในตอนนี้ เวลานี้ และก็สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น The Lovers มันมีบางอย่างในเรื่องของจิตวิญญาณ อารมณ์ความรู้สึกของคุณที่ทำงาน เชื่อมโยงกับสิ่งที่คุณฝัน ความสุขความอุดมสมบูรณ์ เงินที่กำลังไหลเข้ามานะคะ การงานการเงินที่กำลังไหลเข้ามา ก็คือความอุดมสมบูรณ์ในวันนี้วินาทีนี้ ที่จะทำให้คุณรู้สึกว่ามีพลังงานเติมเต็มในตัวเอง แม้ว่าในบางทีบางครั้งมันจะเจอเรื่องราวความความคิดมากความกังวลอะไรบางสิ่งบางอย่าง หรือว่าในเรื่องราวของความรัก จะเกิดอะไรขึ้น จะเป็นไปยังไงนะคะ มีอะไรที่กลับไม่ได้ไปไม่ถึงในบางอย่าง เชื่อมั่นในตัวคุณค่ะ เพราะว่า คุณรู้ไหมว่าสิ่งที่คุณรับรู้ได้ ใน สัญชาตญาณของคุณเองมันสำคัญมากๆ ปล่อยให้ทุกอย่างพิสูจน์ไปตามกาลเวลา ปล่อยให้อารมณ์ความรู้สึกของคุณอนุญาตให้ทุกสถานการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นในตอนนี้ เวลานี้หรือกำลังจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามในอนาคตในอนาคตของคุณ ให้ทุกอย่างมันเป็นไปตามธรรมชาติ คลาย คลายมันออกไปอะไรที่มันตึงเครียด ปล่อยให้ทุกอย่างมันเดินหน้าไปสู่ความจริงสิ่งบางสิ่งบางอย่างที่กำลังจะปรากฏ ให้ทุกสิ่งทุกอย่างพิสูจน์ให้ได้รู้ว่าอะไรคือสิ่งที่ใช่ อะไรสิ่งไม่ใช่ อะไรสิ่งที่ถูกต้อง อะไรสิ่งที่ถูกต้อง เข้มแข็งหนักแน่นในสิ่งที่คุณกำลังตัดสินใจ เข้มแข็งหนักแน่นกับสิ่งที่คุณกำลังลงมือทำ สิ่งที่ถูกต้อง สิ่งที่ใช่ จะทำให้คุณออกไปจากอะไรที่มันเดิมๆ วังวนเดิมๆ จะทำให้คุณประสบความสำเร็จมีชีวิตที่รุ่งเรืองนะคะ เป็น สายรุ้งทอดยาวไปแบบไม่มีที่สิ้นสุด เพราะว่าสายรุ้งไม่รู้ว่าจะไปหยุดอยู่ตรงไหนของขอบฟ้า ถ้าคุณรู้สึกเหนื่อย คุณรู้สึกท้อ คุณรู้สึก อะไรก็ตามในใจ คุณรู้สึกโดดเดี่ยว คุณรู้สึกว่า อยากที่จะมีความรักหรือว่าอะไรก็ตาม คือพลังงานคู่ของคุณมันเป็นอะไรบางสิ่งที่สะท้อน ขอให้คุณหลับตาลง คุณมองขึ้นไปบนท้องฟ้า คุณมองลึกเข้าไปออกไปยัง ออกไปยังนอกโลก ดู เอ่อ นึกถึง ดึงดูดถึงดวงดาว ไม่ว่าจะเป็นดาวศุกร์ ดาวเสาร์ นะคะ ดาวพลูโต ข้างนอกจักรวาล อันยิ่งใหญ่มากๆ ให้คุณรู้- รู้สึกพลังงานดึงดูดแบบนั้น แล้วคุณจะให้คุณได้ชาร์จแบต ให้คุณได้เติมพลัง ให้คุณได้คลาย ฟื้นฟูจิตวิญญาณของคุณ ฟื้นฟูความคิดความรู้สึกของคุณ ทุกอย่างมันกำลังพิสูจน์ให้คุณได้รู้ ว่า คุณกำลังสะท้อนถึงอะไร คุณขาดอะไร คุณต้องการอะไร ความรักก็เหมือนกัน ความรักก็เหมือนกันค่ะ จะมีความรักเข้ามาหาคุณ จะมีความรักความผูกพันที่สะเทือนอารมณ์ความรู้สึกของคุณ หรือว่ารักแรกพบ หรือว่าความรักบางอย่างที่วนเวียน ความโรแมนติกบางอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้น หรือว่า อาจจะมี ในเรื่องของ soul contract spiritual connection ของความรักความผูกพันของใครบางคนที่เข้ามาหาคุณ หรือว่าคุณกำลังเชื่อมโยงกับใครบางคน ขอพลังงานชาวราศีเมถุน สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น The Emperor สวยงามมากๆเลย คุณกำลังถูกเปลี่ยนแปลง คุณจะประสบความสำเร็จ เพราะว่าอะไร เพราะว่าสิ่งที่คุณรอคุณรู้ว่าอะไรคุณค่าและคู่ควรกับคุณ คุณรู้ว่าสิ่งที่คุณจะต้องทำคืออะไร แล้วคุณรู้ว่าคุณจะเป็นไปในทิศทางไหน แต่บางทีบางครั้งมันอาจจะมีเรื่องราวของ เอ๊ะ มัน มันจะใช่อย่างที่เรารู้สึกหรือเปล่า แต่ขอให้เชื่อมั่นว่าคุณกำลังเกิดความอุดมสมบูรณ์ความสุข เกิดการเติมเต็มในจิตวิญญาณของตัวเอง แม้ว่าระหว่างทางคุณจะเจอเรื่องอะไรก็ตาม ขอให้คุณเข้มแข็ง เพราะว่านี่คือ จี วาย Masculine ที่กำลังบอกคุณได้รู้ว่าคุณกำลังประสบความสำเร็จ เติบโตเป็นผู้ใหญ่ เติบโตในหน้าที่การงานตำแหน่ง ประสบความสำเร็จในชีวิต และจะมีคู่ที่เคียงข้างเคียงคู่กับคุณ จะเป็นคู่ที่ดีต่อกันและคู่ที่ศีลเสมอกัน พากันไปสู่ความสำเร็จในเรื่องของ ชีวิตคู่หรือความรักหรือว่าการเติบโตในการสร้างครอบครัว ขอให้อนุญาตให้ทุกอย่างเป็นไปตามกาลเวลาวันเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ ชาวราศีเมถุนมีใครคิดถึงคุณอยู่ วันเวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์นี่คือหนึ่งเหรียญ เหรียญแห่งการเงิน คุณกำลังประสบความสำเร็จค่ะ อย่างที่บอกไปว่าคุณกำลังได้เปลี่ยนฐานะหน้าที่การงานตำแหน่งหน้าที่การงานการเติบโต ได้มีชีวิตที่อุดมสมบูรณ์สุขสบาย สุขสบายใจสุขสบายกาย สร้างฐานะตัวเองให้มีเงินไหลมาเทมาในกระเป๋า ให้มีเงินใช้ไม่ขาดมือ หรือว่ามีเรื่องการต่อยอดนะคะ ในตำแหน่งหน้าที่การงานการเติบโต หรือว่ากำลังที่จะได้รับการ offer ได้รับของขวัญ ได้รับการเซอร์ไพรส์ หรือว่า กำลังที่จะมี plan อะไรใหญ่ๆ บางสิ่งบางอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ และ คุณมีโชคนะคะ โชคลาภโชคดีในเรื่องของความเสี่ยงด้วยเช่นกันนะคะ แต่ว่าชาวราศีเมถุนไม่ได้ไม่ได้จะถูกทุกคนนะคะ หนึ่งท่านในนี้ชาวราศีเมถุน คุณมีโชคดีในเรื่องของความเสี่ยง นั่นหมายถึงว่าซื้อเลขอะไรก็ถูก และนี่คือโอกาสบางท่านหลายๆท่านกำลังรอโอกาสจังหวะเวลาอยู่ที่จะได้เปลี่ยนเปลี่ยนงาน หรือว่าได้รับตำแหน่งหน้าที่การงาน หรือว่ากำลังตอบ say yes หรือว่า say no ดี ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณมั่นใจในสิ่งที่คุณอยากที่จะลอง อยากที่จะลุย อาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาให้โอกาสอะไรบางอย่าง หรือว่าได้รับโชคดีจากผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยนะคะ สวยงามมากๆ สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณบอกได้เลยค่ะว่า Strength ความเข้มแข็ง ในตัวตนของคุณ และก็ความกล้าหาญในตัวตนของคุณกำลังทำให้คุณได้ประสบความสำเร็จ คุณมี energy ที่พิเศษมากๆในตัวตัวตนของคุณอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการตัดสินใจ ขอให้คุณเชื่อมั่นว่านี่คือความสำเร็จที่คุณจะได้รับ สิ่งใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ มีเกณฑ์ที่คุณจะได้ทำหลายๆสิ่งหลายอย่างมากๆเลยในชีวิต และมันจะทำให้คุณได้เติบโตไปสู่ความสำเร็จความรุ่งเรืองด้วย และนี่คือ Ace of Wands คุณกำลังได้รับข่าวดีนะคะ แปดไม้เท้าของความพุ่งนะคะ ความข่าวดีบางอย่างที่ไม่ทันได้ตั้งตัวกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ นั่นหมายถึงว่าสิ่งที่คุณตั้งหน้าตั้งตารอ สิ่งที่คุณทำ Strength คือความกล้าหาญ ความอดทน ความหนักแน่น การสร้างเนื้อสร้างตัวด้วยลำแข้งของตัวเอง การต่อยอดความรู้ความสามารถไปสู่ความสำเร็จในวันข้างหน้า ขยับขยายเรื่องของธุรกิจหน้าที่การงาน และได้รับของขวัญพิเศษหรือว่าเซอร์ไพรส์อะไรบางสิ่งบางอย่าง ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณอย่างไม่น่าเชื่อกำลังจะเกิดขึ้น และความสำเร็จตำแหน่งหน้าที่การงานหรือว่าความรวมสมบูรณ์ความสุข สิ่งที่เกิดขึ้นจะไปไหนนะ ทั้งความรักครั้งใหม่ที่จะเข้ามาที่จะ commitment กันหรือเป็นความรักครั้งใหม่ที่จะได้ออกเดทหรือว่าได้เซอร์ไพรส์อะไรกับ คนรักมาเซอร์ไพรส์อะไรให้กับคุณด้วย และถ้าใครเข้ามาคุยในช่วงนี้ เป็นคุยใหม่ๆอะไรใหม่ๆดูไปก่อนค่ะ อย่างที่บอกว่าอนุญาตให้ทุกอย่างมันเป็นไปตามกาลแล้วก็เวลาแล้วคุณจะรู้ว่า ใครใช่หรือไม่ใช่ ระวังสแกมเมอร์ด้วยมิจฉาชีพมีทั้งออฟไลน์และก็ออนไลน์นะคะ ใครที่คุยกับใครอยู่นะ ขอคำ ตอบของชาวราศีเมถุนค่ะ It's up to you อยู่ที่คุณตัดสินใจ ถ้าเชื่อมั่นว่าอะไรที่คุณยังไม่พร้อม อะไรที่คุณคุณพร้อมนะคะ เพราะฉะนั้นนี่คือการตัดสินใจของคุณ เพราะว่ามีเกณฑ์ที่คุณจะได้ตัดสินใจเริ่มต้นหรือว่าเลือกในสิ่งที่คุณต้องการ หรือว่าคุณอยากจะทำอะไรไม่อยากทำอะไร วางแผนโครงสร้างอันยิ่งใหญ่ของคุณและเดินไปให้ได้ เพราะคุณกำลังประสบความสำเร็จในเรื่องของการเงินและสิ่งดีๆ โอกาสใหม่ๆเข้ามาชีวิตเราไม่มีทางตัน เพราะคุณรู้ว่าชีวิตคุณ กำลังที่ประสบความสำเร็จและไปได้ไกลแน่นอนชาวราศีเมถุน ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมในคลิปวิดีโอนี้ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ